ท่านศาสตราจารย์ดรอุทิศเนี่ย นำถ้อยความของตนในสมัยอดีต ซึ่งฉันนี่ก็ชอบที่จะนำมาตีแผ่ เพื่อให้เห็นว่าเด็กวัดในสมัยนั้นมีความเจริญงอกงามขึ้นมาได้ก็ท่ามกลางสายฝน และก็หยาดเหงื่อแรงงานของตนนะเขา ได้นับว่าเป็น top five ในเรื่องเกี่ยวกับ vision หรือทัศนคติในสมัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วิสัยทัศน์เขาได้ใช้ลูกปัดคล้องท่อมสุริยเทพเป็นเครื่องประดับใช้สูทนอกฝรั่งอเมริกาเชิ้ตข้างในเนี่ยใส่ชุดจีนเครื่องประดับไทยรวมสามชาติไทยจีนอเมริกาตะวันตกพบตะวันออก ยุคนั้นเนี่ยคนเนี่ยยังไม่รู้จักคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ น้อยคนเนี่ยจะสนใจลูกปัดคล้องท่อม เมื่อสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยก็แต่งตัวแบบซอฟต์พาวเวอร์ คนมองแฟชั่นหลุดโลกนะสิบห้าปีต่อมาแฟชั่นซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็แต่งตัวกันทั้งบ้านทั้งเมือง เห็นจนเป็นปกติผ้าขาวม้ากับสูท นะชุดไทยกระเป๋าแบรนด์เนมดังใบละหลายแสน หิ้วใบละล้านก็มีรองเท้าคู่ละหลายหมื่นบาท ก็บอกว่าเพื่อนอาจารย์เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์นั่นก็คืออาจารย์ปัญญาวิจินทนสารศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาทัศนศิลป์ชอบสะสมลูกปัดทวารวดีมีขึ้นทางกระบี่กาญจนบุรีนครสวรรค์ชัยนาทนะฮะ ท่านปัญญานี่เคยรุ่งเรืองถึงขั้นเป็นคณบดีคณะจิตรกรรมประติมากรรมและก็ภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากร ท่านก็เกิดและก็เติบโตที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนกระทั่งได้เข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพจนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาศิลปบัณฑิตสาขาศิลปไทยจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและก็ภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากร ตอนนั้นเนี่ยเขียนหนังสือที่พึ่งทางใจเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านก็แนะนำเพื่อนจิตรกรวัดพุทธประทีปลอนดอน ช่วยออกแบบปกและก็อนุญาตภาพสีสีตลอดเล่มหนังสือก็สวยงามมากจะเป็นใครนอกจากจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัยแล้วเนี่ย ดังนั้นเนี่ยท่านก็จะชอบพูดถึงท่านเนี่ยมาแรงวาสนานี่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือไม่ได้เป็นเจ้าสัวแต่ก็กินดีอยู่ดีราวกับเจ้าสัวทว่าติดดินกันเองกินง่ายอยู่ง่ายทำงานง่วนง่วนไม่ยุ่งยากใจให้ใครกลุ้มใจมีภารกิจทำอะไรก็สื่อสารกันชัดเจนไม่มีใครก็ลงมือทำตามฝัน แต่เอาเข้าจริงก็มีผู้มีเมตตาสนับสนุนท่านเยอะแล้วก็เป็นความโชคดีที่ไม่เคยเดียวดายอาจจะเป็นเพราะทุกคนก็ทราบว่าท่านได้ทำอะไรจริงๆ เห็นภาพยิ่งรักก็ดีอดีตนายกรัฐมนตรีนะสมัยที่เป็น ซี อี โอ อ่านวิสัยทัศน์แล้วเนี่ยก็เทียบเคียงกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตผู้นำร่วมสมัยท่านบอกร่วมแสดงวิสัยทัศน์ นะฮะเมื่อ ห้าสิบสี่ vision คือห้าสิบสี่ชีวิตห้าสิบสี่คนนะฮะท่านในหนึ่งในนั้นใน top five นั้นนะท่านก็นึกถึงอดีต ซี อี โอ นายกรัฐมนตรีจากภารกิจเดียวกันชะตานี้ก็อาจจะลงเอยยังไงกันนี่แต่ละคนวาสนาชะตากรรมที่ลิขิตบุญทำกรรมแต่งไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปวันนี้ก็ท่านก็นำมาภาวนาได้สองประเด็นด้วยกันคือวิปโยคพลัดพรากจากเรือนเคยอยู่อู่เคยนอนอนิจจังนั่นคือตำแหน่งอำนาจวาสนามีขึ้นมีลงเหมือนน้ำขึ้นน้ำลง ดังนั้นเนี่ยเลือกได้ก็อย่าดีเด่นดังก็จะไม่มีวันดับเพราะชีวิตเนี่ยเป็นปกติใช้ชีวิตอย่างคนปกติมันก็ดีเหมือนกันนั่นคือไม่ขึ้นไม่ลงไม่วูบไม่วาบ นี่เป็นเพียงทัศนคติและมุมมองแบบย่อๆเป็นสโคปสั้นๆทำให้เห็นถึง วิถีชีวิตของนักพรตอดีตคนหนึ่งที่มีความโลดโผนในแวดวงของโลกียชน รวมทั้งโลกุตระที่อาจจะมีเป็น ละลอกละลอกสุดแต่นี้ไม่ได้เห็นรายละเอียดชัดเจน แต่พูดถึงเรื่องคดีโลกไม่ว่าจะเป็นการแต่งเติมสีสันทางวิชาการการแสดงวิสัยทัศน์ต่างๆ อันจะเป็นไปเพื่อโลกเนี่ยท่านมีความชัดเจน และหลังๆมานี้ท่านก็ให้การสนับสนุนเรื่องภาษามคธภาษาบาลีให้ลูกพระลูกเณรในการที่จะเรียนและก็ค้ำเคร่งในการส่งเสริม วัฒนธรรมที่เป็นพุทธประเพณีของพระพุทธเจ้า ในฐานะท่านเป็นต้นแบบต้นฉบับของ เด็กวัดในยุคนั้นจนมาถึงยุคปัจจุบัน เราก็จึงอยากจะนำมาตีแผ่แล้วก็ให้พวกเราได้ยนกันว่านี่คือเป็นต้นแบบและต้นฉบับในการที่จะได้เห็นความงดงามของเด็กวัดคนหนึ่ง ที่เจิดจรัสโชติช่วงชัชวาลบนโลกใบนี้ ขออนุโมทนา